สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราเอาขี้เถ้ามาโรยใส่บริเวณใต้โคนต้นทุเรียนต้นเล็กๆเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการปรับสภาพดินนะครับ รวมทั้งเป็นการยับยั้งเชื้อราต่างๆ สำหรับ ขี้เถ้านั้นเราก็ใส่ได้เท่าที่เรามีนะครับ มีโอกาสเราก็ใส่ไปสองเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง เมื่อเราใส่เสร็จไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยรดน้ำตามไป ขี้เถ้าก็จะค่อยๆซึมลงสู่ดิน เป็นการปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมนะครับ สำหรับขี้เถ้าก็มีทั้งฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม รวมทั้งซิลิก้าต่างๆนะครับ ซิลิก้าตัวนี้แหละที่จะทำให้สภาพการทำงานของเซลล์พืชนั้นมีความเป็นไปตามมีมีความเป็นไปอย่างต่อเนื่องและ มีความแข็งแรงนะครับ เซลล์ก็จะแข็งแรง แมลงต่างๆก็